หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
เออนี่น่าสนใจมากก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะที่ป้องกันเกี่ยวกับการเป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะเดี๋ยวไปคุยเรื่องนี้นะคะกับคุณประธาน รัชตจำรูญผู้จัดการโครงการอาวุโสศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะอันนี้เป็นแอปพลิเคชันในการป้องกันอัลไซเมอร์โดยเฉพาะเลยอะคะ
จริงๆแล้วเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ
อ๋อลดความเสี่ยงค่ะ
คือเป็นแอปพลิเคชันที่ที่ช่วยส่งเสริมการออกกำลังสมองของบุคคลนะนะครับ
อ๋อป้องกันก่อนใช่ไหมคะลดความเสี่ยงค่ะ
ทีนี้ ใช่ครับก็คือ คือโดยโดยลักษณะแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ run ขึ้นมาเพื่อให้เกิดทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับโดยจะสะท้อนออกมาจากเป็นเกมฝึกสมองต่างๆนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ให้ cover ทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเลยจึงเรียกว่า
ค่ะ หมายถึงว่าจะไม่ไม่
สามร้อยหกสิบห้าวัน
ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละเกมในแต่ละวัน
ใช่ครับเป็นเกมไม่ไม่ซ้ำกันใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
อืมแล้ว
บางบางวันเนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อ task ที่สั่งให้ทำนะครับอย่างเช่นว่าเอ่อ
ค่ะ
เรื่องของเอ่อความสามารถทางสมองเนี่ยจะก็ก็จะ cover หลายหลายด้านนะครับ
ค่ะ
เป็นความตั้งใจสมาธิความจำ
ค่ะ
ความสามารถทางภาษาการเรียนรู้การใช้เหตุผลหรือว่าการตัดสินใจแก้ไขปัญหาประมาณนี้ครับก็จะมีการรันเกมที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้ลองได้ฝึกเล่นดูแค่วันละครั้งเดียวนะครับครับผมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คือหมายความว่าถ้าเราไปเล่นเกมนี้วันนี้แล้วพออีกวันหนึ่งพอเราเล่นเปิดขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีรันเกมอื่นมาให้เราจะไม่ให้ซ้ำกัน
ใช่ครับผมครับแต่ว่าสามารถกลับไปเล่นเกมเดิมได้แต่ว่าเกมใหม่ยังไม่เปิดนะครับต้องรอ
อืม
เล่นไปเรื่อยๆในแต่ละวันครับผม
เล่นไปเรื่อยๆในแต่ละวันแล้วอย่างอย่างนี้เราจะไปเล่นที่ไหนยังไง
ใช่
เปิดดูทางไหนยังไงคะ
เอาครับผมฮะ เป็นแอปพลิเคชันครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
App Store หรือว่า Play Store นะครับ
ค่ะ
ถ้า App Store ก็เข้าไปที่เป็นระบบของ iOS นะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ Play Store ที่ระบบของ Android เนี่ยก็จะ search คำว่า
ค่ะ
เอ แอล แซด นะครับหรือ เอแอล
ค่ะ
ซี นะครับ
ค่ะ
เว้นนิดนึงแล้วเขียนว่า Calendar ครับ C A
Calendar อ่าค่ะ
ครับที่แปลว่า ปฏิทินครับปฏิทินใช่ครับ
ปฏิทิน ค่ะ
ก็เมื่อ
ค่ะ
search เจอปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะถามตัว Adobe Air ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนยังไม่มีก็อาจจะต้องลง Adobe Air ก่อนแล้วถึงจะมาเล่นเกมได้ครับครับผม
อื ม อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเล่นยากไหมคะเกมนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อเกมนี้
ดิฉันพยายามจะดาวน์โหลดอยู่แต่ยังไม่เจอ
แรกๆจะง่ายนะครับแรกๆจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าแต่ว่าจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็จะเหมือนกับเป็นเกมที่ด่านหลังๆก็จะเพิ่มความยากขึ้นเป็นพิเศษครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมทุกวัยทุกวัยหรือว่าเฉพาะต้องต้องต้องวัยไหนทุกวัยค่ะ
ครับผม จริงๆสามารถเล่นได้ทุกวัย เอ่อ
แต่เหมาะกับวัยไหน
จริงๆปกติปกติที่พบความผิดปกติเรื่องของความบกพร่องทางด้านความจำเล็กน้อยหรือว่า
จริงๆค่ะ
เอ็ม ซี ไอ เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะตั้งแต่อายุเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าสามารถ ตั้งแต่อายุตั้งตั้งแต่จริงๆโรคอัลไซเมอร์จะเริ่ม โดยปกตินะครับจะหกสิบขึ้นไปก็จะเริ่มถ้าเกิดมีอาการก็จะเริ่มเห็นบ้างแล้วครับว่า
ค่ะ อ๋อ
อาจจะมีความบกพร่องทางด้านความจำนะครับ
อืม
ครับผมแต่แต่สามารถเอ่อการเล่นเกมแบบนี้สามารถช่วยให้เอ่อเป็นลักษณะการลดความเสี่ยงการป้องกันเหมือนกับสมองก็เหมือนกล้ามเนื้อนะครับก็ต้องมีการออกกำลังด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะก็คือต้องฝึกฝึกฝึกบ่อยๆถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยมันก็เท่ากับมันก็เหมือนไม่ได้ใช้งานสมองก็จะฝ่อไปเรื่อยๆอืมค่ะนะคะเพราะนั้นก็เรียกว่าทุกเพศทุกวัยนะคะในในการที่จะใช้ถ้าเป็นกลุ่มเด็กๆก็เล่นได้เหมือนกันใช่ไหมคะแต่
ครับ ฝึก ใช่ ใช่ใช่ครับผม ครับ ครับผม เด็กๆครับเล่นได้แต่ว่าบางเกมก็อาจจะยากไปสำหรับเด็กๆนิดนึงนะครับเด็กเล็กๆเลยนะครับแต่ถ้า
อ๋อ ค่ะ
เด็กโตเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเริ่มเริ่มได้แล้วครับผม
แต่เอาเป็นว่าเป็นผู้ใหญ่ดีกว่าเพราะว่าเป็นการฝึกสมองของผู้ใหญ่ให้ได้ใช้งานตลอดเวลา
ก็ไม่ยากมาก ครับ ใช่ครับผมครับ
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอัลไซเมอร์ด้วยแปลว่าแอปพลิเคชันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำขึ้นมาเหรอคะเพิ่งพัฒนาขึ้นมาเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆแอปพลิเคชันนี้เป็นการงานบูรณาการนะครับจากหลายหน่วยงาน
ค่ะ
เอ่อนอกจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยก็จะมีศูนย์ความรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภายใต้กระทรวงวิทย์เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีมูลนิธิโรคอัลไซเมอร์แห่งประเทศไทยรวมถึงหน่วยงาน Mobile Computing Lab ที่อยู่
อ๋อ
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ก็มาร่วมบูรณาการทำกันเพื่อให้เกิดแบบ
ค่ะ
สิ่งดีๆนะครับ
ค่ะอืมได้ลองไปทดลองทดลองใช้ทดลองเอาไปใช้จริงหมายถึงว่าได้ได้หมายถึงว่าได้มีกลุ่มทดลองอะไรในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะ ที่
อ๋อเออจริงๆแล้วเป็นเอ่อเกมที่จริงๆแล้วเอ่อเป็นเกมที่อาจจะพบได้ ในทั่วไปอยู่บ้างนะครับก็เอ่อก็จริงๆแล้วไม่ไม่ยากมากนะครับก็สามารถลองเล่นได้เลยสำหรับการเอ่อลงวิจัยศึกษาว่าเป็นผลทำให้ลดอัลไซเมอร์ได้จริงหรือเปล่าแบบนั้นเนี่ยเราเรายังไม่ได้ทำนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นลักษณะพัฒนาขึ้นมาก่อนเพื่อเอ่อมีจุดประสงค์เพื่อให้เกิด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บุคคลเนี่ยได้มีการ
ได้ฝึก
ใช้ ออกกำลังสมองหรือเขาเรียก neurobic นะครับก็คือช่วยให้แบบว่าเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอัลไซเมอร์ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะเล่นแล้วไม่ถึงกับขั้นติดเกมใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ติดครับเพราะว่าเกมนี้เปิดให้ได้แค่วันละครั้งเดียวนะครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะวันละครั้งหมายว่า
วันละเกมวันละเกมครับผมแต่ว่า
อ๋ออ๋อวันละเกมเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับฮะ
อืมอ่าเพราะฉะนั้นก็เข้าไปลองเล่นกันดูได้เดี๋ยวไปดาวน์โหลดก่อน
ครับ ใช่ครับแต่เน้นว่าให้ให้ทำทุกวันนะครับก็เหมือนเหมือนกับว่าเราได้ฝึกสมองทุกๆวันเนี่ยครับก็จะได้เป็นการฝึกการใช้สมองของเราทุกๆวัน
อื ม ค่ะ A A A L Z Calendar นี่คือต้องตัวติดกันเลยไหมคะหรือต้องเว้นวรรคหรืออะไรไหมคะ
ครับ ใช่ครับ สามตัวก็คือ A L Z นะครับติดกันก่อนนะครับแล้วก็เว้นนิดนึงนะครับอักษรหนึ่งแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
Calendar C A L E N D A R ครับ
Calendar ค่ะวันนี้ฉันพยายามที่จะหายังหาไม่เจอ
อ๋อ
เพราะว่าถึงวัยถึงวัยต้องฝึกแล้วค่ะ
ครับครับ คือว่าต้องใช้แล้ว
ต้องฝึกเพื่อป้องกันอัลไซเมอร์แล้วค่ะ
ครับ ครับผม
เริ่มรู้สึกว่าความจำไม่ค่อยจะดีแล้วค่ะตอนนี้หลงหลงลืมลืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมาะมากสำหรับคนวัยดิฉันเป็นต้นไป
อ๋อครับครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันอันนี้มันมีจุดเด่นตรงอื่นอีกไหมคะที่ที่ผู้ป่วยผู้ป่วยผู้ป่วยนี่เล่นได้ไหมคะ
ผู้ป่วยจะรู้อาจจะรู้สึกว่ามันยากไปนิดอาจจะรู้สึกยากไปนิดนึงเอออาจจะรู้สึกว่ามันยากไปนิดนึงครับจะเหมาะกับคนที่เอ่อยังยังยังสามารถใช้สมองได้โอเคอยู่นะครับแต่ก็ในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องความจำเล็กน้อยก็อาจจะยังพอโอเคครับ
เริ่มอย่างเริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้วค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเหมือนเป็นเกมทั่วไปอะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องเรียนก่อนว่าเราไม่เรียนถูกผิดนะครับดังนั้นจะมีเฉลยให้ด้วยแต่ว่าจริงๆอยากให้อยากให้พยายามก่อนว่าอืมมี
อืม ค่ะ อ๋อ อย่าเพิ่งไปดูเฉลย
ใช่
อื
จนแบบว่าเอ่อ
ม
พยายามเรียบร้อยแล้วก็ลองกดที่เฉลยดู
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยพอจบเกมใช่ไหมครับมันจะมีเอ่อทางหน่วยงานเนี่ยก็ร่วมกันเอ่อแปลจาก journal เลยครับเป็นวารสารทางเอ่อวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ต่างๆเช่นเอ่อความรู้ที่เกี่ยวกับว่าเอ่อลักษณะอาการแบบไหนที่จะสังเกตผู้ป่วยหรือว่า
ค่ะ อื ม
paper ที่บอกว่า ถ้ามีพฤติกรรมเรื่องสุขภาพอ่าที่ไม่ดีเช่นเรื่องเบาหวานหัวใจความดันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คุณอกอ่าคุณอาจจะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าคนอื่นถึงสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแปลบทความดีๆอย่างเงี้ยมีสอดแทรกอยู่ในในตัวเกมด้วยก็
อ๋อค่ะ อืม ในตัวเกมด้วยก็คืออืม
นอกนอกจากสนุกแล้วก็ยังได้รับความรู้
ยังได้รับความรู้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะดูรูปแบบน่าจะสนุกสนานด้วยไม่น่าเบื่อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ครับ
<laughs> จะลองเล่นดู ต้องเป็นการฝึกไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนเพราะปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนจะเป็นเรื่องของความอัลไซเมอร์เนี่ยจะอายุเริ่มลดน้อยลงเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ
ก็จะ ครับ
เพราะนั้นป้องกันไว้ก่อนนะคะ ค่ะยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม ยินดีครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก